สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ นักอ่านไพ่ที่อ่านไพ่ไม่เอาใจใคร เราจะเน้นอ่านไพ่ในรูปแบบของศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดังนั้นเลยการนับวันเดือนปีเกิด นับราศีของเราก็จะแบบเป็นแบบตะวันตกเช่นเดียวกัน ถ้าตัวคุณเองคุณไม่ทราบว่าคุณเกิดราศีอะไร ใต้คลิปจะมีรายละเอียดลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วกดเช็คดูได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์หรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่คุณมีราศีนี้ในชาร์ตเกิดของคุณนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตก ดังนั้นมันจะจะมีไพ่ที่กลับหัวกลับหาง ไม่ต้องตกใจนะคะเขาเรียกว่าไพ่ reversal ก็คือไพ่ reverse นั่นเอง ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะ เอ่อแล้วก็ถ้าชอบการอ่านสไตล์เราเนาะอย่างที่บอกคือเราจะเป็นคนอ่านไพ่ที่ไม่เอาใจใคร ไพ่ออกมาแบบไหนก็เป็นไปแบบนั้นเลย ดังนั้นถ้าชอบการอ่านแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนกันโดยการดูโฆษณาให้จนจบ แต่ถ้าไม่จบไม่เป็นอะไรนะคะ บางอันยาวๆก็ skip ไปได้เลย เพราะมันยาวไปก็มี โอเคเดี๋ยว เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า เราจะดูเรื่องการงานก่อนหน่อยนึงเนาะ แล้วจากนั้นก็จะดูเรื่องความรักกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นการอ่านแบบ general reading ก็คืออ่านโดยการเก็บพลังงาน collective พลังงานโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ แต่ถ้าอยากดูส่วนตัวรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ ติดต่อเข้ามาดูได้เลยนะคะ ค่ะ ราศีแรกที่เราจะเปิดในเดือนนี้ก็คือชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไพ่กองนี้ไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะดูเรื่องการงานของราศีพิจิกก่อนเลยอันดับแรกว่า เดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรอัปเดตบ้างเรื่องการงานมีอะไรที่ต้องระวังบ้างเนาะ อันนี้ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นแค่พฤศจิกานะคะ แต่เราทำรายเดือนจริงๆ คือเป็น timeless คือคุณจะสามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้ กดเข้ามาดูหรือไม่ก็ผ่านไปอีกสักสามเดือนแล้วคุณเห็นคลิปมันขึ้นมา คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนมาเพื่อเรากดเข้ามาดู อ่า นั่นก็คืออาจจะเป็นดวงคุณก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเดือนพฤศจิกาแค่อย่างเดียว มาดูซิพิจิก เราก็พิจิก มีอะไรอัปเดตบ้าง ว้าว Three of Pentacles Reverse อารมณ์เหมือนไม่อยากทำงานร่วมกับใคร อยากทำคนเดียวเดี่ยวๆหรือเปล่า นั่น Ace of Swords Upright จริงๆ คนราศีพิจิกทำงานกับใครก็ได้นะ แต่ถ้าเราทำคนเดียวเราจะไปได้ดีกว่า Queen of Pentacles Reverse นะคะ อ้าว Four of Wands Upright ว้าว The Hierophant Upright เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ The Hermit Upright Four of Wands เอ้ย ไม่ใช่ Wands พูดผิดเมื่อกี้ Four of Wands ไปละ Four of Cups Reverse นะคะ Three of Cups Upright The Devil ค่ะ Reverse อืม แล้วก็ The Star Upright โอเค พิจิก ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเบื่อที่จะต้องทำงานเป็นทีม หรือทำงานร่วมกับคนอื่นๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีต่อใจ แต่มันกินพลังงานคุณนะคะ เอาจริงๆ ถ้ามันไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากพักก่อนก็ได้ พักแล้วก็ไปทำอะไรสนุกๆของคุณเองก่อนก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่าตัวคุณเองนะ เอาจริงๆ คุณยังไม่ได้ปฏิเสธใครหรอกเรื่องการงาน คุณก็ยังทำคุณได้อยู่ เพียงแต่คุณต้องการจะรีชาร์จพลังงานตัวเองโดยการที่อยู่คนเดียวเงียบๆ หรือถ้ามีงานก็ปล่อยให้คุณทำเงียบๆของคุณไปโดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับชาวบ้านชาวเมืองเขา มันจะทำให้คุณรู้สึกดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น Mercury Retrograde ด้วยเนาะ ก็คือดาวเคราะห์ย้ายบ้านดาวเคราะห์เรื่องการสื่อสาร ดังนั้นคนที่เป็นราศีที่เป็น fixed sign ทั้งหมดอาพิจิก ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีพฤษภ ส่วนใหญ่เลยช่วงนี้จะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่ แต่พิจิกส่วนใหญ่ก็อยากอยู่คนเดียวเงียบๆมาตลอดนะ ดังนั้นอย่างที่เราบอกถ้ามันไม่ได้กระทบกระเทือนกับงาน คุณสามารถทำงานเงียบๆของคุณไปได้ เพราะเท่าที่ดูมันเหมือนว่างานที่คุณสร้างไว้มันค่อนข้างมีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้ว แล้วที่สำคัญเราจะต้องขอบอกราศีพิจิกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เราเห็นราศีพิจิกส่วนใหญ่นะ ใช้ใช้คำว่าส่วนใหญ่เลย ที่มาดูดวงส่วนตัวส่วนมากทำงานน่ะ เน้นสนุก เน้นสนุก เน้นประสบความสำเร็จ แต่ถามว่าคิดเรื่องเงินเรื่องทองไหม ไม่ได้คิดถึงจำนวนเงินสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คือต่อให้รายได้ดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าใจคุณไม่ได้คุณจะไม่ทำต่อ นั่นจะเป็นลักษณะนี้แล้วไพ่ขึ้นมาวันนี้ก็เช่นเดียวกัน มันมีงานเข้ามานะคะ หรือถ้ายังไม่มีจะมีงานเข้ามาที่จะเสนอเงินก้อนใหญ่ให้คุณ แต่คุณจะไม่สนใจ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากร่วมงานกับคนคนนี้ คุณไม่อยากร่วมงานกับคนคนนั้น นึกออกไหม เพราะคุณเริ่มมองเห็นปัญหาตั้งแต่ต้นแล้วว่าถ้าคุณไปทำงานกับคนเหล่านี้ปัญหามันจะเกิดขึ้น แล้วสิ่งที่คุณได้มามันจะไม่คุ้มเสีย ไม่คุ้มเสียก็คือเสียก็คือเรื่องสุขภาพจิต มันจะทำให้คุณไม่ค่อยโอเค แต่ถามว่าคุณปฏิเสธไปหรือยัง ยัง อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้ายังไม่มีมาอาจจะมีเข้ามาแต่กำหนดระยะเวลาไม่ได้ ว่าจะเมื่อไหร่ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะร่วมงานกับเขาหรือไม่ก็ตาม ถึงคุณไม่รับงานนี้ แต่เดี๋ยวก็จะมีงานอื่นๆที่ทำให้คุณเกิดความมั่นคง ทางการเงินขึ้นมาอยู่ดี เพราะไพ่ของคุณมันโอเคอยู่แล้ว ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เวลาทำอะไรคุณตั้งใจทำเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้าง commitment กับงานค่อนข้างเอาตัวเองเข้าไปผูกมัดกับงาน เพราะฉะนั้นเลยทุกงานที่มาถึงมือคุณจบและได้ตังค์แต่ปัญหาอย่างเดียวคือตอนนี้คือคุณรู้สึกว่าอาตังค์ก็ส่วนหนึ่งละแต่สุขภาพจิตที่คุณจะต้อง save ตัวเองไว้ก็ส่วนหนึ่ง เพราะคุณน่าจะเคยร่วมงานกับคนเหล่านี้มาก่อนแล้ว แล้วมันจบ สวยนะ แต่ระหว่างทางที่จะไปจบสวยๆอ่ะ มันไม่สนุกสักเท่าไหร่ คือทำให้รู้สึกว่า งานนี้จบแล้วก็คือพอไม่อยากทำร่วมด้วยแล้วเหนื่อยอะไรประมาณนั้นมากกว่า พอมันมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ พอมันมีข้อเสนอเข้ามาแบบนี้แบบนี้ มันทำให้คุณเริ่มตั้งการ์ดตัวเองไว้สูงเลยว่าเฮ้ยเราต้องคิดดีๆก่อนว่าเราจะทำงานกับคนกลุ่มนี้ดีไหม หรือเราจะลองต่อรองกับเขาดูว่าเออให้เราทำไหม แต่แยกให้เราทำของแบบเป็นส่วนที่เราทำของเราเองคนเดียว เราค่อยไปรวมกับเขาทีหลังจะดีกว่าไหม ลองดูนะคะ เพราะว่าไพ่มันค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวนะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีก อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน อันนี้รวมไปถึงอ่านให้ตัวเราเองด้วยนะ เพราะเราก็พิจิก <laughs> อ่ะ ดราม่าจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคุณอยากอยู่เงียบๆ ก็จะมีเรื่องจุกจิกเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา แต่ดีมาก ถ้าตัดปัญหาเรื่องดราม่าไปได้ทุกอย่างสวยเลย มีการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงมากๆ ดังนั้นอาถามว่าคุณแคร์ไหมคุณก็ไม่แคร์หรอก เพราะคุณรู้สึกว่าต่อให้ดราม่าสองร้อยอย่างวิ่งเข้ามาชนคุณพร้อมกันคุณก็เฉยๆ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ระหว่างนี้ขอให้คุณหนักแน่นแล้วก็ถูกต้องและดีแล้วที่อยู่คนเดียว ที่เอาเวลาถอยออกไปทำอะไรเงียบๆคนเดียววางแผนเงียบๆอย่าเพิ่งไปบอกให้คนอื่นรู้ว่าเราจะทำอะไร คืออยู่นิ่งๆไปก่อน อ่า สมมุติว่าวันนี้เราจะเปิดตัวสินค้าเราหรืออะไรก็ตามงานเราก็ตาม แล้วเราค่อยไปบอก อ่ะเรายกตัวอย่างเลยวันนี้เลยตอนที่เราอัดคลิปเนี่ยมันเป็นวันที่สิบแปด สิบแปด ตุลาเราทำคอนเทนต์ใหม่ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยไปเป่าประกาศเลยว่าเราจะทำ คือเราคิดเงียบๆ แล้วทีนี้ เราเพิ่งไปประกาศเมื่อกี้ก่อนหน้าที่คลิปจะออกชั่วโมงเดียว เพราะต้องการ feedback จากคนดูว่าเขาต้องการอะไรยังไงต่อไป เพราะฉะนั้นลองเอาแบบนี้ไปทำดูค่ะ เพราะว่า เออ เอาจริงๆไหม คนราศีพิจิกส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ลึกลับเวลาทำอะไรก็ไม่ค่อยบอกชาวบ้านเขาหรอกเป็นเรื่องปกติ เราไม่ได้กังวลเรื่องการที่คนอื่นจะมาขโมยไอเดียอะไรนะ แต่ถ้าเราไปพูดไว้ก่อน passion เราหมดไว <laughs> มันเหมือนกับประมาณว่าจริงๆเราจะทำแต่เรายังไม่ได้ทำหรอก แต่พอเราพูดไปปุ๊บมันเหมือน passion มันหมดแล้ว ไม่ทำต่อและแรงผลักดันไม่มี ดังนั้นระหว่างนี้ถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นทำอะไร พยายามเก็บไว้กับตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังปุ๊บมันไม่มีใครขโมยไอเดียคุณหรอกค่ะ เพราะเขาทำตามคุณไม่ได้มันคนละแบบกัน เพราะว่าคนราศีพิจิกมักจะทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้ว เราจะมีวิธีคิดแล้วก็วิธีการลงมือทำที่แตกต่างจากคนอื่น แต่สิ่งเดียวที่เป็นอันตรายคือตัวคุณเอง เพราะเวลาคุณพูดออกไปปุ๊บ โอ้ มันเหมือนกับว่ามันไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ มันไม่มีใครแบบ มารอกับการแบบ grand opening ของเราแล้วคือมันหมดความตื่นเต้น ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ passion ในงานของคุณยังอยู่ อย่าไปบอกใครทำมันให้จบแล้วค่อยประกาศทีเดียวเนาะโอเค ถือว่าใช้ได้นะ งานทำกับใครก็ตามแต่ก็ยังรุ่งอยู่นะคะ ใช้คำว่ารุ่งเลยดีมากๆ มีไพ่ที่ดีมากๆด้วย ดวงรุ่งดวงปัง มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักบ้าง ว่ามันจะปังเหมือนงานไหม ถ้ายังไม่ปังตอนนี้อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ เดี๋ยวมันก็ถึงเวลาของเรา คนราศีพิจิกจะเป็นอย่างนี้แหละ อารมณ์เหมือนแบบว่าโอ้โหตายยากตายเย็นมากจะตายจะตายแล้วอยู่ๆก็มีเงินโผล่มาจากไหนไม่รู้งานการ มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ แต่มาดูเรื่องความรักดีกว่า ไอการงานเราไม่ค่อยห่วงหรอก คนราศีพิจิกอะสบายๆอยู่แล้ว แต่พอเป็นเรื่องความรักปุ๊บ อู้เราเป็นพวกประเภทที่ว่ารักแบบโงหัวไม่ขึ้นถ้าได้รักนะ แต่ถ้าไม่รักก็ไปอีกเรื่องหนึ่งรักแรงว่างั้นอ่ะลองมาดูเนาะ อัปเดตความรักพิจิกสักหน่อยค่ะ มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง ว้าว เรื่องเงินยังโผล่มาถึงนี่ แต่ไม่ใช่เรื่องเงินหรอก พอมันเป็นความรักปุ๊บมันคือความมั่นคงทางใจของคุณมากกว่า ดูสิมีอะไรเพิ่มมาอีก โอ้ The World คุณขาความรักของคุณนะถ้าคุณคิดว่าไม่คุยกันหรือห่างกันไปหรือเลิกกันไป ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบเลย ฝ่ายนู้นเขายังดึงเกมไว้อยู่เนี่ยเอา ความห่างไกลเป็นอุปสรรคนะตอนนี้ แต่เราคิดว่าคนที่ดีอยู่กับราศีพิจิกอยากจะเดินทางมาเจอแล้ว หรือถ้ายังเดินทางไม่ได้คนคนนี้ก็อยากจะสื่อสารกับคุณ เนี่ย Queen of Wands upright คนที่เข้ามาส่องราศีพิจิกเอาไปปรับเปลี่ยนสถานะบทบาทกันได้นะคะ Page of Cups upright มาแล้วค่ะ ข้อความกำลังพิมพ์แล้ว เดี๋ยวก็ส่งมามาจีบด้วยเนี่ย Nine of Wands upright คุณกำลังดีลอยู่กับคนที่ กลัวความรู้สึกตัวเอง กลัวความสุขเนี่ยฮะ Four of Wands เมื่อกี้ก็มาเรื่องงาน คราวนี้มาเรื่องความรักแต่กลับหัว แล้วก็ Strength Reverse ว้าว คนที่อายนะคะ Two of Wands Reverse แล้วก็คิดถึงคุณมาก ๆ อยู่ไกลกันอีกต่างหาก โอเค Five of Pentacles <laughs> โอ้ยแอบหัวเราะ อันนี้ราศีพิจิกจ๋า คุณเป็นฝ่ายหายไปหรือเปล่า หรือเขาแลดูเหมือนจะเป็นคุณเนาะที่หายไปเหมือนจะไม่ใช่เขา เขาอาจจะยังอยู่ของเขาดีนั่นแหละ แค่เขาอาจจะไม่ได้ตอบคำถามหรือตอบข้อความคุณหรืออะไร แต่มาณจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ารำคาญใจคุณบอกโอ๊ยแล้วแต่เลยจะทำอะไรก็ไปทำฉันจะไปทำงานทำการของฉันละ น่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่า เพราะว่าเท่าที่ดู ที่เขาไม่ได้ใช้ความพยายามเต็มที่กับคุณนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ต้องการคุณ แต่เขารู้สึกว่าตัวเขาอยู่ในสถานะที่ต่ำกว่าคุณเยอะ อารมณ์เหมือนแบบคุณเป็น the queen มาสองอันแล้วเขายังเป็นเพจยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย บวกกับการที่เขาคิดว่าตัวตัวเขาเองนะคะ ยังมีความขาดแคลนต่างๆ หลายๆอย่างเลยอะหลายๆหลายๆอย่างมากๆในชีวิต ที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่คุณอยู่ เพราะตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองราศีพิจิกก็คือเขามองว่าคุณเป็น Queen of Pentacles กับ Queen of Wands ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ คนคนนี้มองว่าคุณเป็นคนที่สเปคเขามากๆเลย คือเอาเอาแค่ทางกายก่อนนะ อย่าเพิ่งเป็นทางใจ คือแค่ทางกายเขามองว่าคือคุณสวยมากหล่อมากในสายตาเขาคือสเปคเลยล่ะ คืออยากได้มากเห็นแล้วแบบคนนี้แหละใช่ แล้วก็พอมาเป็นเรื่องทางกายเรื่องเอ้ยเรื่องทางใจเรื่องการใช้ชีวิต เขามองว่าตัวคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่น แล้วก็ค่อนข้างมั่นคงกับสิ่งต่างๆที่คุณทำมากๆ และเขาก็ไม่ได้อยากให้มันจบลงนะคะ อย่างที่บอกเลยถ้าอยู่ไกลกันเขาก็อยากที่จะมาหา หรือถ้ายังมาหาไม่ได้ มันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าคนคนนี้เดี๋ยวจะติดต่อมา เนี่ย <laughs> กำลังพิมพ์ข้อความแล้วอุ้ยพิมพ์แล้วลบพิมพ์แล้วลบพิมพ์แล้วลบยี่สิบรอบแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรดี เพราะเป็นคนขี้อาย เป็นคนขี้อายเยอะมากๆด้วย แต่ถามว่าหน้าตาเขาน่าจะดูดีไหม เอ้า คนราศีพิจิกช่างเลือกนะ เหมือนเราเป็นต้น ดังนั้นเวลาเราชอบใครสักคนก็ต้องดูดี ถูกปะ <laughs> ดังนั้นคนคนนี้คงดูดีแหละ แต่เป็นคนขี้อาย เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหลายๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็เป็นไปได้สูงมากว่าอายุห่างกัน พิจิกอาจจะโตกว่าเขาเยอะๆแล้ว หรือถ้าไม่ได้โตกว่า หรือไม่ได้โตกว่าเยอะๆ อาจจะเป็นไปได้ว่าหน้าที่การงานของคุณมันล้ำหน้าเขาไปไกล ประสบความสำเร็จไปไกล แล้วจนเขารู้สึกว่าอยู่ไกลเกินเอื้อม คุณเขาเอื้อมคุณไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคนที่เข้ามาดูเนาะ อย่างที่บอกไปคือเอาไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลย แล้วคนคนนี้นะคะมีความกลัวอยู่อย่างหนึ่งคือกลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเห็นมัน too good to be true ก็คือดูดีเกินจริง อ่ะ คุณจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะ แต่ที่เป็นไปก็คือเขามองคุณดีมาก พอมองคุณดีมากปุ๊บเขาเริ่มกลัวไอเดียของตัวเองที่ไปคิดว่าคุณดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ดีจนเกินไป แล้วมันทำให้ตัวเขาเองดีไม่พอ เพราะฉะนั้นเลยต่อให้คุณทำตัวปกติธรรมดาคนคนนี้ก็ยังมองคุณสูงส่งอยู่ดีค่ะ นี่แหละคือปัญหาของเขาแต่ไม่ใช่ปัญหาของคุณนะ ดังนั้นคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามในตอนนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่ไพ่มันขึ้นมาตอนแรกเลยว่าคุณอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ดังนั้นคุณก็ใช้ชีวิตของคุณเงียบๆ ทำนู่นทำนี่ดู Netflix ทำอะไรของคุณไปสนุกๆ เพราะเรามั่นใจว่าคนคนนี้แอบติดตามชีวิตของคุณอยู่และอยากคุยกับคุณมากๆ และที่สำคัญเขาไม่ได้อยากให้ทุกอย่างจบลงแบบนี้นะคะ อ่ะ ลองดูซิมีอะไรเพิ่มเติมมาก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่ข้อความกันเนาะ ว้าว Judgment Upright เขาจะมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้องค่ะ ว้าว เห็นไหม ดีมากเลย Six of Wands Victory คุณจ๋าชนะไปแล้วล่ะพิจิก นี่อ่ะ just Justice โผล่มาด้วย ทั้ง Justice แล้วก็ Judgment ในเวลาเดียวกัน คนคนนี้จะกลับมาทำเรื่อง ที่มันไม่ถูกต้องให้มันถูกต้องขึ้นมา หรือเอาง่ายๆเลยก็คือ เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณนั่นแหละ แต่เราตอบไม่ได้นะคะว่าเมื่อไหร่ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าถึงเราจะทำเป็นรายเดือนก็จริง รายเดือนของพฤศจิกาก็จริง แต่ว่า เอ่อ ลึกๆแล้วอ่ะ เราตั้งค่าให้เขาเป็น timeless ที่คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูเอาไปปรับใช้ ซึ่งระยะเวลามันก็จะยืดหยุ่นกันไปแล้วแต่ดวงบุคคลเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบ เดี๋ยวเราจะได้ไปเปิดไพ่ข้อความนะคะ อ้าว Nine of Pentacles กลับหัวคนคนนี้มีปัญหาเรื่องการเงิน หรือถ้าไม่ได้มีปัญหาการเงินเขาคิดว่าตัวเขาเองยังรวยไม่เท่าคุณ นั่นแหละ ปัญหาเดียวเลยคือไม่มั่นใจเรื่องสถานะทางการเงินตัวเองเนาะ มาเดี๋ยวดูไพ่ข้อความบ้างว่าเขามีอะไรอยากจะบอกพิจิกบ้างคะ อ้าว มาดูกัน ระยะทางก็เป็นส่วนสำคัญเนาะอยู่ไกลด้วย อ่า มีอะไรอยากจะบอกพิจิกบ้างเอ่ย ห้าใบก็พอเดี๋ยวจะเยอะไป โอ้ บอกแล้วว่าเขาเป็นคนขี้กลัวจำได้ไหม กลัวความสุขอย่างที่เราบอกกลัวว่ามันจะดีเกินจริง อ้าว เขาบอกว่าความรักมันอันตราย อ่า แล้วก็คนรอบๆตัวเขา ไม่อยากให้คุณกับเขาลงเอยกัน ว้าว ทำไมต้องฟังคนอื่นคะ อืม แล้วก็เขารักคุณในรูปแบบที่คุณต้องการในตอนนี้ไม่ได้ ในขณะเดียวก็ไม่อยากให้จบ โอ้ แต่ก็พร้อมที่จะคอมมิชเมนต์กับคุณนะคะ โอ้เป็นว่า โอ้ ความรักอาจจะเป็นเรื่องลับๆก็ได้สำหรับคุณกับเขาในอนาคตข้างหน้าเนาะ แล้วก็เขาไม่เชื่อตอนที่คุณบอกเขาว่าคุณรักเขาอ่าเหมือนที่เราบอกเลยเขามองว่าคุณดีมาก ดีเกินไป ดีจนเอื้อมไม่ถึง ดังนั้นเลยคนคนนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่มั่นใจในตัวเอง คนรอบข้างอาจจะไม่ได้อยากให้ไม่ลงเอยกัน แต่คนรอบข้างอาจจะไปพูดประมาณว่า จะไปคบพิจิกคิดดีแล้วเหรอ พิจิกรวยนะ พิจิกอย่างนั้นนะ พิจิกอย่างนี้เธอมีอะไร อะไรประมาณนี้ แล้วยิ่งไปทำให้คนคนนี้รู้สึกใจฝ่อว่าตัวเขาดีไม่พอ หรืออะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่าคุณดีเกินไปสำหรับเขา แม้กระทั่งสิ่งที่คุณพูดไปนะ มันมันเหมือนเขาไม่เชื่อ แต่ถามว่าลึกๆในใจเขาเชื่อไหมเชื่อไอ้ความรู้สึกเขาเนี่ยเชื่อ แต่สมองของเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก คือดีเกินไป คุณดีเกินไปสำหรับเขาคุณจะมารักคนอย่างเขาได้ยังไง ในเมื่อคุณคนอย่างคุณสามารถไปหาใครก็ได้ทำไมต้องมาเอาคนแบบเขา คนที่ไม่มีอะไรเลย อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ เท่าที่ดู ไม่น่าจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายขนาด อุ้ยคนละชาติคนละศาสนา ฉันไม่ให้เธอลงเอยกัน มันคงไม่แย่อะไรขนาดนั้น เพราะว่า ตอนนี้มัน generation ใหม่แล้วมันมันไม่ได้เป็นยุคสมัยโบราณโบราณขนาดนั้นเนาะที่คนยังแบบหัวโบราณขัดขวางกับเรื่องความรักแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเลยถ้าคนคนนี้ส่งข้อความมาหาคุณนะคะ ลองเปิดใจคุยกันดูเนาะว่าจะยังไงต่อไป เพราะว่าการคุยกันให้เข้าใจมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์นะคะ โอเค ชาวราศีพิจิกวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้าชอบการอ่านสไตล์เราเนาะแล้วก็เป็นเพื่อนดูกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะเลิกทำคลิปซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะหลายๆคนบอกอย่าเลิก โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย